น็อตกับสกรูเขาแตกต่างกันยังไง แล้วเหมาะที่จะนำไปใช้งานประเภทไหนบ้าง ตัวน็อตกับสกรูเนี่ยการใช้งานแตกต่างกัน แล้วตัวเขาก็แตกต่างกันด้วยนะคะ ว่ากันด้วยเรื่องของลักษณะภายนอกก่อนนะคะ ตัวสกรูจะมีปลายแหลมๆนะคะ มีความคมในการที่จะเจาะทะลวงวัตถุเข้าไปได้นะคะ เป็นการใช้เพื่อยึดวัตถุเข้ากับวัตถุ เช่น ผนังนะคะ หรือโลหะ หรือไม้จะเป็นคานเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือยึดติดเข้าไปเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปขันด้านหลัง และสกรูเนี่ยเขาก็จะไม่มีตัวผู้ไม่มีตัวเมีย มีแค่ตัวเขาเลยนะคะ มาถึงในส่วนของน็อตค่ะ น็อตเนี่ยก็ใช้ยึดวัตถุกับวัตถุเหมือนกันนะคะ แต่เขาจะมีตัวเมียมาด้วย ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ควบคู่กันนะคะ เพื่อที่จะยึดให้ติดกันนะคะ ตัวน็อตต้องมีการเจาะรูนำไปก่อน ไปใช้ยึดพวกชั้นเก้าอี้โต๊ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นน็อตค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยนำน็อตหรือสกรูไปใช้ในงานประเภทไหนกันบ้าง หรือใครเคยใช้ผิดมาแล้วนะคะ ลองแชร์มาให้ฟังกันดูว่าประสบการณ์เป็นยังไงนะคะ เราอยากฟังจริงๆค่ะ